สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับมาถึงแล้วนะครับลาดกระบังนะครับ ฉลองกรุง39คุณผู้ใดเนาะคุณนะ
น้ำอลิสพุ่นน่ะ
คนหุ่มเต็มเลย
อ๋อคันนี้เลยบ่ไป
เดี๋ยวไปจอดนี่แหละเดี๋ยวเขาลง
ไปแอบถ่ายอุ๋งอิ๋งเนาะ
มา
ขอถ่ายรูปนะจ้า ขอถ่ายรูปนะจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ครับ
วันนี้กำนันบัตรเท่าไหร่ครับวันนี้
180
โอ้โห
ไหนๆก็ไหนๆมันจะตายแล้วมันตายสนิทเลย
สุดยอดนะครับปกติ200นะครับ
ปกติ200ที่นี่เราก็เก็บ200ที่5,000คนนะ
แต่วันนี้180
สมนาคุณเข้าไปมันคุณละนี่ในทุนผมมีสปอนเซอร์ผม
จ้า
เนี่ยเขาบอกว่าลดเท่าไหร่เหลือที่การเหลือที่จ่าย
โอ้ บัตร180 บาทเลยนะครับ
เดี๋ยวมาเก็บแล้วอุ้งอิง20 บาท
<laughs> ป้าสุดยอดอีหลีศิลปินย่างออกมาจับมือฮอด รถเลย <laughs> มอดโดนไปลูก
โอ้โหใช่
เสือลงมาไปสวัสดีครับ มา วิ่งมาหาลุงหนอน สวัสดีค่ะสวยก่อนสวัสดีค่ะก่อนจ้าจ้า FC ก่อนจ้า นะสวัสดีครับ มาเลยครับหมูแรงสวัสดีครับผม ตลาดนัดฉลองตลาดฉลองกรุง นะครับ
เรียบร้อย
นี่คือ
ตังเรียบร้อย
วันที่เท่าไหร่ครับนี่
67นู่น
6 6ยังนะครับ
เฮ้ย69 69
69วันที่23 ตุลา 70
70
ครับ อยู่ที่
เรียบร้อย บ้านตะหยวกตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิ
ร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ดเจอกันนะครับป้าด
101
สุดยอดเลยครับ
ขอคายอ้อหน่อย
มาผมถ่ายให้ครับ พี่หมอนฝากหน่อยครับ โอ้โหเมียเรามาอะไรมาให้เต็มเลย
เรียบร้อยค่ะ มื้อแลงพ่อมาบ่ค่ะ
พักกันมาหอดจากหมู
ประมาณ
ตีห้า มาเลยครับจังหน่อยพ่อโจก็ยิ้มมาหอดแล้วเบอร์นี้มีเสียรัตนาพรเบนเสื้อขายอ้อแล้วก็บัตรชมภาพยนตร์ขายอ้อนะครับสวัสดีครับเนี่ย
น้ำลูก400เลยจ้ะ
ป้าด60นั่นบ่ป้าด
คือให้มาเอาเสืออยู่
โอ้ครับได้ครับ
เสืออยู่ใส่ที่รอก็ตัวใน YouTube
เบอร์ผิดเดี๋ยวคนวางสั่นละสวัสดีครับ
อนุสาวรีย์ไปแต่ว่าหนูบ่กล้าควัก
โอ้เมื่องานนั่น ลูกทุ่งอันนั้นเพื่อนนั่นตี ครับ
เดี๋ยวบอกน้องมันหนีนะจากเขา
พี่หมอน มารับอันนี้กับแม่หน่อยบอกอย่างนี้มัน แป๊บหนึ่ง ฝากถือจังหวัดนี่ กางเกงยี่หลุดดากเปล่าลงรถไหล มาขอบคุณครับ ตอนนี้เครื่องปั่นสตาร์ทแล้วครับ ก็จะได้เช็ค ระบบแสงสีเสียงแล้วนะครับ อาลีฟ
บ่ต้องถ่ายลงยูทูบเด้อ
โอ้ยมันมาทันแล้วนะคันปั่นเนี่ย <laughs> ตอนนี้ออกไปแล้วประมาณ184ประเทศ นะครับ
อย่าทำหนูนะ
เอาวันนี้พี่หมอนทำไมหัวหยอง
ลากินมาม่าบอลาไป
โอ้
แล้วไปมุด งูออกมาแล้วหัวกระหยองเลย
<laughs>
ใช่ กูหา
บ่มีเลยครับผม บ่มีสองหาเลยเด้มาแล้วธนาคารโลกมาแล้ว
ใครมา
เรียกตังค์ให้เพื่อนปั่นอีหละ
เราเข้าใจอยู่กัน บ้านเรายังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง คนอื่นเข้าไปดู
ฤดูกาลหน้านะครับ พี่น้องเตรียมเลยครับเราจะได้พบกับมิกใหม่ นะครับเพราะว่า เราจะเอาตัวนี้ไปทำความสะอาดอย่างดีจนใหม่เอี่ยมเลย
นึกว่าสื่อไหม
มิกใหม่
ตกใจเบิด
กูซ่าดีใจเบิร์ดเนาะ
<laughs>
นึกว่าจะได้ของไหม
อุ้งอิงบอกว่าเด็กอ่ะ
เปลี่ยนมือมิกดีกว่า
เปลี่ยนมีมันยากเปลี่ยนมือมีไงกว่า
<laughs> เอาหน้ากันหนังคล้ายอ้อมันนี่ อยากใส่รุ่นใดค่อยว่ากัน ฝากพี่น้องครับ17กรกฎาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์
แลกมี หมดเต็มใส่หมด
เอามันชื่นบ่ <laughs>
มันเปียก แม่นครับ
บรรยากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเลยครับมื้อนี้ครับบรรยากาศเป็นใจมากนะครับ มาเลยครับ อีกงานนี้แล้วก็มื้ออื่นอยู่สมพรบางพี2 วันเราก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับเรียนเชิญพี่เรียนเชิญน้องทุกท่านนะครับ ไปร่วมปิดฤดูกาลนะครับ ที่โรงเรียนบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิมีพลังมาแลนตามกกล้วย
เถอะ
กินข้าวแล้วจะออกมาเล่นหรือไม่
เฮ็ดคลิปบ่เล่นตามกอกล้วยบ่บอกพระเอกมาถ่ายคลิปเลี้ยวให้พี่หมอนเล่นก็ได้
ไทยแลนด์
<laughs>
อันนั้นก็อยู่มองไหน
จำได้ไปบ่เนี่ยมาฮอดนี่แล้ว
จำได้แล้ว
เออ
แต่ว่าสิเฮ็ดตำนานอีกก็คือแลนตำกกล้วย
บ่ เออ
รอบหน้ามาจะสิจำได้นะ
อ๋อไปเลี้ยวไปของน้ำบ่เห็นจิบัดนี้
เอาแล้วปั๊ม
เออกับป้ากล้วยนี่แหม
ข้างหน้ามันมี
มีมา
<laughs>
ระวังเด้อผู้ใดมาเบิ่งหมอลำมื้อนี้
เสื้ออุ๋งอิงนะครับ350เสื้อขายอ้อ259นะครับ แล้วก็บัตรหนังนะครับ ชมได้ทุกโรงภาพยนตร์ทั้งเมเจอร์ SF นะครับเดี๋ยวพ่อโจกำลังเอามานะครับ บัตรราคา170 บาทนะครับ บัตรการ์ดยางงาม อาบน้ำดิพี่กัด
เอาผู้ใดอยากกินผักเก็บเด้อยอดมัน
โอ้ทุกเที่ยวเขาอยู่พุ่นด้วยเนาะเออเที่ยวนี้อยู่นี่ดีครับครูสวัสดีครับพ่อแม่สวัสดีครับพ่อครับครับ
นอนมา
ไปกินข้าวคุกกะปิบ้างกันนะข้าวคุกปิ
ฮะ
ข้าวคุกกะปิ
อ๋อ
ข้าวคุกปิ
พอนน
อะไรจ๊ะ
ปิดคลิปก่อนนะ
ได้จ้ะโอเค
โมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวสิถามซื้อๆสิถามว่าไข่
โอ้
เอาไปโลดหิวบ่หิวบ่
เพิ่นถามว่ากินครับผมกินเรียบร้อยแล้ว
นี่ปลาคิโกะ
เอื้อนคือกันเบิดว่าบ้านผู้ใดเอื้อนป่าอีหยังแน่พี่น้องคอมเมนต์มาลองมึงก่อนนะ
ปลาแห้ง
เอิ้นคือกัน
แม่นบ่นี่อยู่จังหวัดใดเอื้อนอีหยังครับนี่
ปลาแห้ง
คนภาคกลางเอิ้นปลาช่อน
ว่าอีสานส่วนมากก็เรียกปลาชิกุปลาแห้งนะครับ เอา นี่ดิ
เก็บผักไปจิ้มส้มตำแน่ไม่หน่อย
เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ